โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิเจเพ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม ShieldHero นะครับหรือว่าตัวเกมผู้กล้าโล่ผงาดนั่นเองเนาะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวการที่เราจะเปิดกาชาได้เนี่ยเขาจะบังคับให้เราเล่นด่าน dungeon นะครับไปจนถึงด่าน2-4นะครับแล้วเขาจะแจกใบกาชามาให้เราฟรีๆ10 ใบ แล้วเราจะได้เปิดกาชาครับ แล้วพอเราเปิดกาชาแล้วเนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้ผมสอนวิธีใส่โค้ดแล้วก็แจกโค้ดไปแล้วนะครับหลักๆมันจะได้ใบกาชา 18 ใบ ได้ทองมาประมาณ 2,000 รวมๆแล้วเราจะเปิดกาชาได้ประมาณ 28 ครั้งใช่ไหมแล้วในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกเพื่อนๆแล้วกันนะว่าตู้ไหนควรเปิดมากที่สุดนะครับอันดับแรกเลยอันนี้คือตู้ rate ของตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นตัวละครเดี่ยวๆเลยนะครับนะโอกาสออกเนี่ยนะจะประมาณนี้นะครับคือโอกาสออกค่อนข้างเยอะมากๆนะครับของตัวละครของเขานะแป๊บนึงนะ โอกาสออก เดี๋ยวนี่ครับเนี่ยสังเกตครับโอกาสออกตัวละคร 1.5% แล้วก็จะมีในส่วนตัวของจิตวิญญาณของเขานะครับแล้วก็ของอื่นๆมากมายแต่สังเกตครับในส่วนตัวของเพชรที่ใช้เปิดเนี่ยมันจะใช้ประมาณ 5,000 เพชรนะครับแล้วก็เป็นใบกาชาพิเศษที่ต้องเติมเงินเอาเท่านั้นด้วยนะเพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยให้ข้ามไปเลยครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่ไหวนะเพราะว่าตู้เนี้ยมันใช้ประมาณ 5,000 เพชรในการเปิดนะประมาณนี้แล้วก็ตู้นี้ครับเป็นตู้ของน้องฟิโอเรียควีนนะหรือก็คือตัวของไข่ที่อยู่กับพระเอกนั่นแหละตัวละครตัวเนี้ยก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นตู้ที่ค่อนข้างน่าเปิดเหมือนกันเนาะแล้วก็ตู้ต่อไปครับตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ธรรมดานะครับที่มีโอกาสได้ทุกตัวละครแต่เราจะสามารถยัด rate ตัวละครที่เราต้องการได้นะครับประมาณนี้ ซึ่งไอตัวละครพวกเนี้ยไม่ค่อยเก่งครับบอกเลยไม่ค่อยเก่งผมได้มาแล้ว2ตัวเห็นไหมเนี่ยผมได้2ตัวนี้มาแล้วนะครับซึ่งนอกนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าใน tier list เนี่ยมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับใน tier list มันไม่ค่อยเก่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู tier list แล้วกันแป๊บหนึ่งนะอันนี้เป็น tier ที่ผมหามาจากเซิร์ฟไต้หวันนะแป๊บหนึ่งนะครับขอเปิดให้ดูก่อน อันนี้ครับสังเกตว่าเนี่ยคือ tier นะครับระดับ0สังเกตว่าจะมีตัวระดับ R ด้วยตัวระดับ SR ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น tier อีกระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดู tier ตามนี้แล้วก็รอเปิดได้สังเกตว่าตู้ที่มันเป็นตู้ที่แบบการันตีอ่ะตัวละครอยู่ tier 3 tier 4อย่างเงี้ยเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็แบบดูแบบไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่นะตู้ไอเนี้ยเห็นไหมตัวละครอยู่ประมาณ tier 3 tier 4ครับผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยไหวเหมือนกันแล้วก็ตู้นี้ตู้สุดท้ายครับเป็นตู้ที่เหมือนจะเป็นการ์ดธรรมดานะครับเป็นใบกาชาแบบธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมองว่าตู้ที่ค่อนข้างคุ้มค่าที่สุดคือตู้ rate ของน้องฟิโอเรียควีนนะครับเนาะเป็นตัวที่อยู่กับพระเอกนั่นแหละหรือเรียกได้ว่าเป็นลูกพระเอกก็ได้นะมาจากไข่นะครับเนาะแล้วก็อย่างที่บอกครับระยะเวลาเหลืออีกประมาณ13วันกับอีก14ชั่วโมงเพราะฉะนั้นตู้นี้เนี่ยน่าเปิดสุดเพราะว่ามีโอกาสเจอทุกตัวละครเลยนะครับแถม rate เนี่ยยังมีโอกาสออกตัวน้องฟิโอเรียควีนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.2% ด้วยนะครับก็เป็นตู้ที่ค่อนข้างดีแล้วก็โอกาสออกตัวละครอื่นๆ มันก็มีด้วยไงถ้าเป็นตู้เนี้ยผมมองว่าแม่งแบบ ตัวละครมันเกลือเข้าใจไหมตัวละครมันค่อนข้างเกลือนะครับผมก็เลยไม่แนะนำแล้วกันมาแนะนำเปิดตู้นี้เพราะว่าตู้นี้เนี่ยใช้ใบทอง10ใบครับแล้วก็การกด10ครั้งนะครับเราจะใช้ใบทองเนี่ยนะครับในการซื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2,000 ทองครับ ทำไมมันติดบั๊กวะแป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะทำไมซื้อกาชาแล้วมันไปอย่างอื่น ไอตัวกาชานะครับมันติดบั๊กอะเมื่อกี้ผมกดกาชามามันยังมีไอตัวกาชา10ใบนะครับกาชา10ใบเนี่ยจะเท่ากับ 2,000 ทองเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกเปิดเนี่ยผมมองว่าเปิดตู้นี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมยังกดได้เลยนะกดตรงใบกาชาเนี่ยมันจะมาแบบให้ซื้อใบกาชานะครับก็แสดงว่าน่าจะติดบั๊กนะปกติมันจะมาให้ซื้อใบกาชาก็10ใบเท่ากับ 2,000 ทองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปิดกาชาได้ประมาณ 28 ครั้งก็แนะนำว่าเปิดตู้นี้แล้วกันเพราะว่าตู้นี้มันใช้ประมาณ 5,000 ทองมั้งนะครับในการเปิดนะมันจะซื้อใช้ทองซื้อนะค่อนข้างเปลืองเหมือนกันแล้วก็ตู้นี้ตัวละครค่อนข้างกากครับค่อนข้างอยู่ rank tier 3 tier 4นะค่อนข้างกากไม่แนะนำแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดตู้นี้น่าจะดีที่สุดหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ